ดูการเลี้ยงหมู ด้วยอาหารสำเร็จรูปล้วนๆกับรำนะคะนี่ก็ ไอ หลังจากที่ ไอได้มาหัดให้เขากินหญ้าอยู่สองวันนะคะนี่วันนี้ก็ได้เอาหญ้ามาให้เขากินอีกค่ะสำหรับไอ หมูขุนที่กินอาหารประจำนะคะนี่ก็ดูเขา อันนี้เป็นวันนี้ให้กินอยู่สองสามครั้งเขาก็กินหมดนะคะนี่สำหรับไอไอหญ้าเนเปียที่เรา ไอสับเป็น ท่อนไอ้ท่อนไม่ไม่ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะคะเพราะเพราะเขาไอ้ตัวหมูเขาก็ใหญ่แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้บด ละเอียดมากก็จะเอา ไอ้หญ้า มาให้เขากินผสมกับรำแล้วก็อาหาร ทีนี้ไอ้เวลาว่างเราก็จะเอาหญ้ามาให้เขากิน เป็น อาหารว่างนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะจะพาทุกท่านมาดูก็สามารถ เขาก็กินนะคะนี่เขากิน ไอ้ผลข้างเคียงที่ไอ้เขากินหญ้าก็ไม่มีอะไรนะคะไม่มีการท้องเสียหรือไม่หรือหรือหรือไม่ก็ ไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ ดิฉันเองก็ว่าจะให้เขากินตลอดนะคะสำหรับหญ้า เพราะว่าไอ้ การเลี้ยงหมูที่ใช้อาหาร สำเร็จรูปล้วนๆนี่ ไอ้ต้นทุนมันก็สูงเนาะก็เลยอยาก สับเปลี่ยนจากไอ้ การให้อาหาร สำเร็จรูปเพื่อเพื่อที่จะให้เขากิน หญ้าเนเปียนะคะนี่ นี่ค่ะ ก็เป็นการลดต้นทุนอีก อย่างหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่ เลี้ยงหมูนะคะนี่ จากแต่ก่อนเราเคยให้ หมูกินแต่อาหารเนาะทีนี้พอมากิน หญ้าเป็นอาหารเสริมก็ สามารถลดต้นทุนนะหมูน่ะถ้าเขา ได้กินไอ้ อิ่มเขาก็จะ ไอ้ เจริญเติบโตเหมือนกันนะคะเพราะว่าในหญ้านี่ก็มีวิตามิน ไอ้มีโปรตีนสูงอยู่ค่ะสำหรับการเลี้ยงหมูนะคะเนี่ย นี่จะพามาดูการ ให้อาหารโดยโดยหญ้าอีกนะคะนี่ วันนี้เป็นวันที่สามสำหรับไอ้หมูขุน ในฟาร์มของคุณวิชัยนะคะนี่หลังจากที่ เราลองให้เขากิน กินหญ้า เนเปียผสมอาหารแล้วก็ผสมรำก็รู้สึกเขา กินดีนะคะนี่กิน กินทุกตัว บางตัวก็กลืนไอ้หญ้าเข้าไปบางตัวบางตัวก็เขาก็จะกินแต่เอาแต่น้ำนะคะนี่ แล้วก็คายไอ้ หญ้าเพราะเพราะไอ้ ไม่มีที่บดเนาะต้องสับ ให้เขากินนะคะนี่ผสม อาหารผสม ไอ้รำแล้วก็มีหญ้าผสมด้วยค่ะก็ในตอนกลางวันก็จะให้ หญ้าเนเปียเป็นอาหารเสริมให้เขานะคะนี่ ไอ้ผลข้างเคียงของการผลข้างเคียงที่เราให้กินหญ้า ก็ไม่มีอะไรนะคะนี่ หมูก็กินดีแล้วก็ไม่มี ไอ้การท้องเสียหรืออะไรนะคะนี่สำหรับหมูที่กินอาหารประจำเนาะ ก็หลังจากนี้ก็คงจะให้อาหารเสริมเป็นหญ้าเนเปียตลอดนะคะนี่เพราะว่า จะลองดูว่ารุ่นนี้กินหญ้าเนเปีย แล้ว ไอ้การเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงนะคะนี่ก็จะจะลองดูค่ะ ฝากกดติดตามช่องบ้านริมนาชาแนลด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ การกินหญ้าก็ให้กิน เยอะอยู่นะคะนี่เขาก็กินหมดนะคะนี่ แย่งกันกินเลย พอตอนเย็นเดี๋ยวจะสับไว้ให้เขากินอีกนะคะสำหรับ หมูขุน ห้าตัวค่ะ ทางหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่ เคยเลี้ยงหมู กินแต่อาหารสำเร็จรูปเนาะแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ฉันเลี้ยงใหม่ๆสามเดือนกว่าได้ขายนะคะสำหรับ การกินอาหารล้วนๆเนาะแต่ทุกวันนี้ เหมือนจะสี่เดือน สี่เดือนดีไม่ดีเกินอีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่า ไม่รู้เป็นยังไงทีนี้ไอ้ ไอ้การให้อาหารเขาก็ถามว่าเปลืองไหมเปลืองนะคะนี่เปลือง ก็อยากจะบอกเกษตรกรว่า ไอ้การใช้หญ้านี่สมมุติว่า ไอ้หมูหมูหนึ่งตัวเนาะ เราจะให้อาหารเขา ถ้ากินอาหารสำเร็จรูป ล้วนๆนี่จะอยู่ที่เจ็ดกระสอบต่อตัวนะคะนี่ แต่ถ้าเราเอาหญ้ามาให้เขากินด้วย ก็จะอยู่ที่ห้ากระสอบได้ขายนะคะร้อยโลค่ะ ร้อยกว่าๆนะคะนี่ แต่ถ้าเราให้กินอาหารนี่ อย่างฟาร์มของคุณวิชัยนี่ก็จะมีอาหารผสมรำนะคะไม่ไม่ไม่ใช่อาหารล้วนๆเพราะว่า แล้วก็หวังว่าจะลดต้นทุนนะคะถึงคือเอารำมาทีนี้ พอจริงๆแล้วก็สี่เดือนเหมือนกันค่ะได้ขาย ก็ถ้าเราเอาหญ้ามาเสริมนี่การลดต้นทุนก็ได้เยอะนะคะได้เยอะจากอาหาร อาหาร ที่เราเลี้ยงเนาะก็ประมาณ เจ็ดกระสอบก็จะลดเหลือห้ากระสอบทีนี้ ไอ ไอหมูนี่ ซากสวยค่ะกินหญ้าซากเขาจะสวย ก็จากที่เคย ดูของไอฟาร์มของคุณรัตนาทีนี้ก็ ไอ ก็จะ ถามไอ้คนที่เคยเขาซื้อประจำนะคะนี่เขาก็บอกว่า ไอ้เนื้อแดงนี่ซากสวยค่ะสำหรับไอ้หมูที่กินหญ้า ก็ สำหรับเกษตรกรที่ไอ้เลี้ยงหมูประจำแล้วก็ดิฉันเองก็อยากให้เอาสูตรนี้ไปใช้นะคะนี่เพราะว่าจะเป็นการลดต้นทุน ไอ้เพิ่มกำไรให้กับเราเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นอาหารล้วนๆนี่ ถามว่าได้ไหมขายได้เหมือนกันค่ะ เพราะดิฉันก็เลี้ยงประจำนะคะการ เลี้ยงหมูเนี่ยแต่ว่ากำไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเฉลี่ยเป็นตัวก็กำไรไม่เยอะค่ะแต่ว่าเกษตรกรที่เขาเคยเลี้ยงหญ้านี่ ต่อตัวณตอนนี้ไอ้หมูกิโลละร้อยเนาะก็จะได้ตัวละห้าพันนะคะนี่ หมูต่อตัวห้าพันเลยค่ะสำหรับหมูกินหญ้าผสมอาหารนะคะนี่ เขาก็ไม่ได้ให้กินรำเนาะเขาก็จะกินหญ้าแล้วก็ผสมกับอาหารนะคะนี่ก็เป็นการลดต้นทุนที่ดีมากเลยค่ะสำหรับ เกษตรกร มีทางเลือก ใหม่อีกทางหนึ่งคือเราจะไม่ จะเราจะมีการลดต้นทุนเนาะเพิ่มกำไรนะคะนี่ แม่พันธุ์นะคะนี่แม่พันธุ์ตัวนี้ก็ เอ แต่ก่อน แม่แม่พันธุ์ตัวนี้ก็ได้มาจากหมูขุนนะคะนี่ที่เป็นเป็นไอสายแลนเลสเนาะ แม่แม่พันธุ์แลนนะคะนี่ก็ เราก็จะสามารถเอาไว้ทำพันธุ์ได้นะคะนี่เพราะว่า ไอการเลี้ยงหมูเนาะจากประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงหมู ทีนี้ไอ ก็ก็จะคัดไอจากหมูขุนนะคะนี่มาทำแม่พันธุ์ก็จะเป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งสำหรับเกษตรกรนะคะนี่ที่ ในยุคนี้เนาะไอ ไอ หมูแม่พันธุ์นี่ก็แพงนะคะเพราะว่าไอการขาย แม่พันธุ์ให้เรานี่เขาก็จะมีไอสายแม่พันธุ์เนาะ ทีนี้ก็จะ ตัวหนึ่งก็แพงนะคะนี่ก็ สามารถไอ้คัดเอาเองได้นะคะสำหรับเกษตรกรที่ ที่ดูดูแล้วตัวไหนที่สวยแล้วก็ ไอการสังเกตของเราก็จะดูจากการนอนนะคะนี่นอนนอนเขาก็จะค่อยๆนอนคือจะไม่โยน เขาจะไม่ ไม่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 นอนแรงๆเขาจะค่อยๆหมอบนอนนะคะนี่ ดิฉันก็จะคัดไว้เพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็ไอสังเกตดูนมเขาค่ะถ้านมประมาณสิบสี่หรือสิบหกนี่ก็ จะทำแม่พันธุ์ได้นะคะสำหรับแม่พันธุ์ที่เป็นแลนเลดนี่ก็ ถ้าเราจะ ไอ เอาลูกเขาเพื่อที่จะมาขุนนะคะนี่ เราก็จะเอา ดูรอกมาทับมาผสมนะคะ มาผสมก็จะได้ลูก ไอ้ที่เป็นกล้ามๆเนาะที่ลูกสวยนะคะนี่ ก็จะอาศัยว่าเราผสมเพื่อที่จะ จะทำหมูขุนนะคะนี่ก็แม่นี้ก็เป็นการผสมพันธุ์เองนะคะนี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะคะนี่ ความรู้ใหม่ที่เรา ก็จะเลือกหมูที่เราเลี้ยงเองแล้วก็ทำแม่พันธุ์เองค่ะ ก็จะปรับปรุงสายพันธุ์ไปเรื่อยๆสำหรับการเลี้ยงหมูนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อแม่พันธุ์จากฟาร์มใหญ่เนาะ ก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้เราก็สามารถเอามาเลี้ยงตัวเองได้นะคะสำหรับไอ้ฟาร์มของคุณวิชัยนี่ก็เขาก็จะ จะนำหมูที่เขาเลี้ยงขุนมาทำเป็นแม่พันธุ์ก็ก็สามารถเลี้ยงหมูขุนได้นะคะ ทุกรุ่นรุ่นก็ไม่ต้องซื้อค่ะ ก็เพราะว่าก็จะใช้ลูกหมูของตัวเองเนาะใช้ลูกหมูพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็เก็บเกี่ยวความรู้เนาะความรู้ประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมาทีนี้ก็มาไปพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ก็ดูจากลูกหมูก็สวยนะคะนี่ อันนี้คือการพัฒนาสายพันธุ์ด้วยตัวเองนะคะนี่ก็ในการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็จะเลือกแม่พันธุ์ที่ไม่ด่างนะคะ ตัวเขานี่จะขาว จะขาวตลอด ก็เอามาเลี้ยงเพื่อที่จะไอเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ คือคือเราจะต้องไม่ไม่เราไม่ไม่ได้ซื้อลูกมาขุนนะคะก็ใช้ใช้แม่พันธุ์ของตัวเองนะคะ เป็นการประหยัดอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่กับการเลี้ยงหมูค่ะ
ท้องเสียแต่ว่ามันขี้เละ
โอ้มันขี้เฉยๆไม่ใช่
นี่นี่ยังไม่ได้ไปซื้ออาหาร มันจะเปลี่ยนอาหารแล้วนี่
อืมๆจะเปลี่ยนอาหารแล้วนี่เปลี่ยนสูตรสองเนาะ
จะเปลี่ยนอาหาร เออสูตรสาม
สูตรสามแล้ว <chuckles> สูตรสามอะไรเร็วแท้
เออ เฮ้ยใส่เลยสูตรสามเลย
ไอ้บ <laughs> หมวยไม่
อืม
<chuckles> อืม
ถ้าถ้าถ้าเราเราอยากเปลืองเราก็สูตรสอง
อืม
ถ้าถ้าไม่อยากเปลืองก็สูตรสามเลย
นี่นี่สามคอกตาเอามาลงสามเลยนี่
อืม
ขายนี้ไล่กันไปฮะ
ไอ้พี่เกิด ไอ้พี่เกิด
ไอ้บอก
เออบอกก็ได้จะใส่บุญ
โอ้ นี่นี่นี่ไอ้ไอ้เลี้ยงไอ้นี่พอได้ขายเดือนนี้ขายตัวนี้เดือนนั้นขายตัวนั้นเนี่ย
อืมเออ นี่จะขายตัวตัวนี้
เออ
แล้วก็พอไอ้ไอ้พี่เกิดเพิ่นในบุญไอ้เจ้ากระแตกกระกดไง
ทำไมไม่ปลูกหญ้าเยอะๆเลย ถ้าว่า
ยานะ
อืม
ยาไอ้พี่อาร์ตตู้
ตอนนี้นะ
ตู้น้องต้องขนาดตู้
อ๋อไอ้บอก
เออจ้าบิดาเลย
โอ
เมื่อ้เขาปันปันบนนั้นดีเออ
โอ้ต้นหนึ่งแกก็ให้กินเวลาหนึ่งต่อตัวนะคะ ต้นหนึ่งมาตา
โอ้สามต้น
โอ้สามต้นเวลาละสามต้นนะคะสำหรับยาเนเปียเนี่ย
สามต้นหนึ่ง นี่นี่ตัวนี้จะไปเด้อบางบางเทินเทินไม่กระใส่บางจะทายเลย
อืมอืมอืมไอ้บอกอีกประมาณเดือนหนึ่งจะมาถ่ายให้ดูนะคะในตัวนี้ <chuckles>
อืม เออ เอ อ
อ่ะอันนี้ต่อเวลานี่ เราเลี้ยงนี่
มันจะ
เวลาเวลาหนึ่งต่อตัวนี่ตาใช้ใช้หญ้าอันกี่ต้น
สามต้น
สามต้นต่อตัวต่อเวลา
อืม อืมตัวเวลา
โอ้ยก็มีเปลืองเนาะ
อืม
อืม
สามต้น ไปไปไปจะมันมันมันกินหญ้าหมดแล้วมันเห็นไหม
สามต้น อืมมันกินมันกินหญ้าหมดแล้วนะคะนี่อันอันเหลือแต่อาหารเนาะตาเนาะ
มันมันมันจะ เออมันมันจะเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มจะหนีแล้ว
เริ่มจะหนีแล้วหมดหญ้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้ามาอาหารหมดเกลี้ยง
<chuckles> อืม
ไม่เหลือไม่เตะมาไม่เม็ดแต่ไม่เหลือ
โอ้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 
เกลี้ยง
ไอไอไอหญ้านี่บดบดหรือหั่นอันนี้
กันเดียว หันนะไปไป
โอ้หั่นเอานะคะนี่สำหรับหมูหมู
เรื่องนี้ปุ่นเพีย
หมูที่เขาเลี้ยงไม่เยอะนี่ก็ใช้มีดหั่นได้นะเขาเขา
แต่แต่ ถ้าถ้าถ้ามันโตมันโตพอที่เดือนเดือนสองเดือนอ่ะ
อืม
เออก็เอาเครื่อง
เครื่องปั่นเนาะแต่แต่ตอนตอนเล็กๆนี่ไอ้ปั่นไอ้ไอ้เอา
ปั่น อืม อาหาร
หั่นตรงที่หวานๆมันเนาะตาเนาะ
อืม เออหวานหวานมัน
อืมที่หวานๆนะคะนี่เอาตรงปลายๆที่
ใบใบก็เอาทิ้ง
ใบเอาทิ้งก็จะเอา
พอมันโตเดือนเดือนกว่านี่ไอไอสองเดือนเนาะ
อืม
สองเดือนกว่านี่เอาทั้งใบทั้งอะไรหมด
โอ้สองเดือนกว่าแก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 จะปั่นทั้งใบทั้งอะไรหมดแกบอกอืม
ดูดูขี้มันด้วย
หือ
ถ้าขี้มันค่อยโตหมูมันจะโตเร็ว
โอ
ขี้มัน้จะโต
ไอ้บ่
เออดูหมูด้วย
อืมมองมีประสบการณ์เยอะแท้มงกำลังเลี้ยงเอง
ถ้าถ้าถ้าหมูอืม
มงกำลังเลี้ยงทำไมมงมีประสบการณ์เยอะ <laughs>
<coughs> เนาะ ถ้าหมูมันขี้โตน่ะหมูมันจะโตเร็ว
โอ้ โอ
อืม้
อืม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 
นี่ไอหมูตัวนี้มันมันขี้ไหล
ไออันนี้เจ้าของไอเจ้าของเจ้าของคือคุณรัตนาเขาไม่มีลูกหมูขายให้ว่ะตาเดี๋ยวนี้
อืมอืม
มันขายดีเนาะลูกหมู
ไม่ใบละไปลำเนาะไอ้ละไม่ใบนั่นช่วยละไปลำนะปะ
อืม แถวนี้เขาก็เอาแต่ลูกหมูเขาเลยเนาะ
อืมเขาไม่เอาเขาไม่ให้
ฮะ เขาเขาไม่ให้คือยังไงเขาจองต้องจองไว้ป่ะ
อืมเขามีสามตัวไอ้ไอ้ละจะไปลำ
อ๋อ
ไอ้ไล่ไปลำนะ
ลูกค้าไอ้ดาหรือเปล่า
ลูกค้าอ๋อเลยทำแอร์เป็นร้อยเลยเนาะ
โอ้ ลูกค้าลูกค้าไอ้
ลูกค้าเขาเป็นร้อยตัวเลยเนาะ
ลูกค้าไอ้ไอ้ที่ฟาร์มหมูที่เขากินหญ้านี่เขาเขาต้องจองนะคะนี่เพราะว่าลูกหมูก็ขายดีมากเลย
อืม ต้องจอง แต่จองจองไม่ได้ลูกหมูมันไม่รู้เป็นอะไรมันแพ้มั้งเขาไม่ให้จอง
อืม เขาไม่ให้จองเหรออืมเขาก็มีเคล็ดเหมือนกันแหละแต่ละฟาร์ม
อืม เออเค อืม
บางทีเขาไม่ให้จองเนาะมันแพ้
เจ้าของเขาไม่ให้จอง
อืม
เนี่ยเนี่ยมัวเลยยอมรับเลยจริงนั่น
หือ
ไอตัวนั้นเนี่ยยอมรับเลยมันมาเล็กๆเองนะ
โอ้มาเล็กๆมา
อืมเนี่ยเจ้ากล้อยเขาเนี่ยครั้งหัวเนี่ยยังทันนะเนี่ยเรา
นี่นี่มงเลี้ยงจริงๆเอามากี่กี่วันนะ
ไอ้เอาไกนะ
อืม
ต้องไปถามไอ้อุ้ยนะ
มันไม่ถึงเดือนไหม
มันไอ้ตรงไอ้นายเองอ่ะ
อ๋อ
พันต่อเดือนนะนี่
เอ้าทำไมมันโตแท
ไอ้ลาไก่อุ้ยนะ
้ โอ้ยมายังไม่ถึงเดือนทำไมมันตัวโตแท้นี่ฮะ
เออ มันโตจริงๆเลยเนี่ยพุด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 เลยเนี่ย
<chuckles> ไอ้ไอ้อยู่มองบืนตางเตือนให้หมวงเนาะ
เออฮะ
หมูหมูเดี๋ยวนี้เนี่ยอัน
มันขึ้น
มันขึ้นทีนี้มัน
มันขึ้นแต่ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันให้ร้อยเดียว
ให้ร้อยเดียวที่อื่นเขาให้ร้อยกว่านะ
อืมนี่ให้ร้อยกว่าแต่อันนี้พี่กับน้องเนาะ
เออเออแมนยู
ขายให้มันไป
อืมแต่ยังไงก็ไม่ไม่ขาดทุนดอกห้าพันเนี่ยได้กำไรตัวละห้าพันจะเอาแบบไหนอีกเนาะ
เออ อืม
ไอหมูไอหมูกินหญ้า
ซื้อไอ้ไอ้นี่ห้ากระสอบเองอาหาร
โอ
ห้ากระสอบก็ต้กกระสอบละห้ ห้าร้อยกว่าเนาะ
อือๆ
ห้าร้อยกว่า
ๆ ๆ
ไอ้สองกระสอบแล้วก็ไอ้หกร้อยกว่า
อืม
สองกระสอบ แล้วก็ไอ้
หญ้า ไม่มีรำ
ไอ้นี่ ไอ้นี่อาหารหนึ่ง หนึ่งกระสอบ
อืม หือ
อาหารอาหารแรกอ่ะหนึ่งกระสอบ
หนึ่งกระสอบ
แล้วก็อาหารสอง สองกระสอบแล้วก็ขุนสองกระสอบขายได้เลย
อืม ขายได้เลย โอ้ เลี้ยงหมูสบายแท้ตา เลี้ยงหมูกินหญ้านี่ไม่ค่อย ต เปลืองอาหารนะคะนี่ ก็ สูตรลดต้นทุน
หมูมันกินดีมันมันอยู่ที่หมูเด้อติ๋ม
มันอยู่ที่หมูด้วยเปล่าตา
อยู่ที่หมู
อืม
หมูมัน